สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราต้องขออภัยอย่างแรงที่มาล่าช้านะคะ มา มาดูกันว่าตอนนี้คุณคนที่เกิดราศีเมถุนลัคนาเมถุนเป็นอย่างไรและกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลย บางคนอาจจะตรงเป็นเรื่องเป็นบางเรื่องนะคะ มา ขอให้พี่ไพ่สำรับนี้นะคะ ช่วยเปิด ทำนายดวงให้กับคุณคนที่เกิดราศี เมถุนลัคนาเมถุนนะคะ เราขอเป็นตัวแทนในการเปิดไพ่จับไพ่ให้กับคุณ สิบ ใบนะคะ ใบแรก Page of Wands นะคะ เป็นลักษณะของการเริ่มต้น เรียนรู้ศึกษาอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องของงานเนาะ ในเรื่องของการไปอบรมไปสัมมนาหรืออยากทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ เป็นลักษณะของเอ่อการมีความรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้นะคะ หรือเป็นเรื่องที่เราอยากทำเพื่อให้มันก่อเกิดประโยชน์มากขึ้นนะคะ ได้ไปศึกษาได้ไปเรียนรู้ได้ไปพัฒนาตนเองในช่วงนี้นะคะ เรียนรู้ที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนเดินออกจากจุดเดิม เดินออกจากที่เดิมเนาะไพ่หกดาบนะคะ ไพ่หกดาบเป็นลักษณะของการเดินทาง การเคลื่อนที่ การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงออกจากที่เดิม แต่ว่าดาบหมายถึงปัญหาและอุปสรรคใช่ไหม แต่อันเนี้ยเราพกพาเอาปัญหามาด้วยนะคะ หมายถึงถ้ามีปัญหา ปัญหาทุกๆอย่างมันต้องใช้ระยะเวลาในการคลี่คลายในการแก้ไขนะคะ ทุกๆอย่างมันจะค่อยๆหายไปหรือแก้ไขไปได้เองทีละเรื่องนะคะ ช่วงนี้ถ้าในเรื่องของการเงินเนาะ ถ้าใครเป็นหนี้อยู่อย่าไปสร้างหนี้เพิ่มนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ ปัญหาต่างๆมันจะค่อยคลี่คลายไปเองนะคะ อดทนหน่อยเนาะ โอ้โห เห็นไหม คลี่คลายจริงๆนะ Temperance นะคะ ไพ่ของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การเดินทางนะคะ คุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ หรืออีกในหนึ่งอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณก็ได้นะคะ ในครั้งนี้นะคะ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูเนาะ คนที่เกิดราศีธนูมักจะไม่ค่อยอยู่กับที่เนาะเขาเป็นลักษณะของธนูที่พุ่งออกไปเนาะ เป็นลักษณะของการเรียนรู้เนาะ ชอบเรียนรู้ชอบศึกษาชอบเดินทางนะคะ เรียนรู้อย่างไม่มีสิ้นที่สิ้นสุด แล้วก็เป็นคนที่ชอบไปนู่นไปนี่ หรือเขาเรียกว่าพอเดินทางแล้วมันปรับเปลี่ยน energy ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะย้ายแผนกบางคนอาจจะถ้าทำงานอยู่เนาะย้ายแผนกย้ายงานนะคะหรือบางคนย้ายสถานที่ย้ายบ้านก็ได้นะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนาะถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยช่วงนี้ เหมือนคุณเองอ่ะคุณยังอยากศึกษาอยากดูใจอยากไปเรื่อยๆก่อนเนาะยังไม่ค่อยอยากหยุดอยู่กับกับใครหรือยังไม่ค่อยอยากหยุดอยู่กับที่นะคะ อือหือ The Hangman The Hangman เป็นลักษณะของการหยุด การหยุดการนิ่งการรอ อืม ก่อนหน้านี้มีใครบางคนออกจากงาน มีใครบางคนตกงานเนาะ อืม ถ้าเป็นในเรื่องของการลงทุนช่วงนี้ค่อนค่อนข้างสุ่มเสี่ยง เพราะฉะนั้น ก่อนลงทุนก่อนทำอะไรให้ศึกษาให้ละเอียดให้รอบคอบนะคะ อืม มันเป็นลักษณะของการหยุดเพื่อคิดเพื่อวิเคราะห์อะ เนาะบางคนหยุดแล้วเนี่ยเห็นไหม เขาเรียกว่าอะไรเกิดพลังงานบางอย่างเนาะเกิดความสว่างความชัดเจนขึ้นในในสมองในจิตในในความรู้สึกเนาะ เหมือนคุณเองอ่ะคุณได้เรียนรู้ว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหามีอุปสรรคอะไรที่ผ่านมาเนาะบางคนอาจจะถูกหลอกถูกโกงนะคะบางคนออกออกจากงานแล้วตกงานเลยนะคะ แต่ว่าคุณได้หยุดนิ่งทำสมาธิมีสติเนาะไอการนิ่งของคุณอ่ะมันทำให้คุณรู้ว่าต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะพัฒนาจะเติบโตจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดเหมือนเราได้เรียนรู้แล้วและหลังจากนี้ชีวิตของเรากำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพเนาะให้ระมัดระวังในเรื่องของอาการปวดหัวไมเกรนนะคะหรืออาการเจ็บขาเข่านะคะ มา ไปต่อนะ หรือบางคนอาจจะได้รับบาดเจ็บเกี่ยวกับสุขภาพของขานะคะก็ระมัดระวังเนาะ มา สองดาบนะคะสองดาบก่อนหน้านี้เหมือนคุณเองอ่ะคุณเจอเจอกับทางเลือกคุณเจอเจอกับทางแยกมีปัญหามีทางแยกที่คุณจะต้องคิดต้องตัดสินใจ ไม่รู้ว่าจะซ้ายหรือจะขวาดีแต่มันเป็นลักษณะของความโลเลความโลเลความไม่มั่นใจความไม่ชัดเจนเนาะมันเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะเหมือนอยู่ในช่วงของการการคิดวิเคราะห์เนาะว่า จะไปทางไหนดีจะตัดสินใจแก้ไขปัญหานี้อย่างไรดีนะคะ เพราะว่าดาบหมายถึงปัญหาเนาะ ไพ่ใบที่หกของคุณเนาะ King of Cups นะคะกำลังจะมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเป็นคนอบอุ่น ถ้าไม่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนในครอบครัวเป็นพ่อเป็น พี่ป้าน้าอา หรือเป็นลักษณะของ ผู้อาวุโสอาจจะเป็นคนที่ทำงานก็ได้นะคนเนี้ย เขาเป็นคนที่จะมา แก้ไขแนะนำ ปัญหาทุกๆอย่าง อาจจะเกิดจากเรื่องงานเนาะทำให้มันคลี่คลายพัฒนาไปเติบโตไปหรือคลี่คลายปัญหาไปได้นะคะหรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะคนนี้เขาเป็น คนที่เคยผ่านการแต่งงานแล้วอะ่ะเออเป็นพ่อม่ายง่ายๆเนาะเป็นพ่อม่ายแต่เขาเป็นคนอบอุ่นเนาะเป็นคนธาตุน้ำเขาอยากทำความรู้จักอยากศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเรานะคะก็แล้วแต่ดูแล้วแต่ว่าคุณจะเปิดใจไหมนะคะ กำลังจะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามานะคะ เป็นคน ให้คำปรึกษาได้นะคะเป็นคนแนะนำ สิ่งที่ดีๆให้กับเราได้นะคะ ไปต่อนะ แปดดาบหกดาบแล้วยังเป็นแปดดาบอยู่อีก เนาะปัญหานี้ค่อนข้างปัญหาที่คุณแบกเอามาเนี้ยบางที มันเหมือนคุณถูกมัดมือชกอะปัญหาบางอย่างคุณไม่ได้เป็นคน ก่อแต่คุณต้องเป็นคนแก้นะคะเหมือนช่วงเนี้ยมันถูกปิดตาถูกมัดมือเหมือน ติดอยู่กับวงล้อมของปัญหาหรือไม่ตัวคุณเองคุณก็อาจจะบล็อกบล็อกตัวเองไม่ไม่ยอมเปิด เนาะบล็อกตนเองไว้เขาเรียกว่า ไม่ยอมเปิดโอกาสไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องอื่นๆเนาะอืม เหมือนคุณเองยังนิ่งๆอ่ะยังหาทางออกไม่เจอกับปัญหาที่ ที่ที่ที่นำมาด้วยเนี่ยเออมันยังหาทางออกไม่เจอเนาะอย่างที่เราบอกตั้งแต่แรกนะคะทุกๆอย่างต้องใช้เวลานะคะปัญหาก็เหมือนกันเนาะเมื่อคุณนิ่งคุณมีสมาธิช่วงนี้นั่งสมาธิจะดีมากเนาะสมาธิมันจะทำให้คุณคิดได้คิดออกในการแก้ไขปัญหานะคะ มา สิบเหรียญถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินเนาะการเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะเงินที่มาจากครอบครัวครอบครัว support ครอบครัวหนุนหลังครอบครัวสนับสนุนช่วยเหลือดูแลนะคะคุณเป็นคนที่มีครอบครัวใหญ่เนาะครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายสัตว์เลี้ยงเนาะครอบครัวอบอุ่นดีนะคะและกำลังจะได้เงินก้อนหนึ่งเงินก้อนใหญ่เงินก้อนนี้มันจะทำให้คุณปลดหนี้ได้นะคะเงินที่มาจากทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะมันจะทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตจากเงินก้อนนี้แหละนะคะ สิบเหรียญนี่เศรษฐีนะ เงินก้อนใหญ่ทีเดียวแหละนะคะจะทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะถ้าคุณติดขัดปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ ไป สิบดาบ สิบเหรียญแล้วสิบดาบนะคะสิบดาบเนาะดาบหมายถึงปัญหาใช่ไหมสิบดาบมันหมายถึงอุปสรรคปัญหามรสุมชีวิตเหมือนคุณเจอมาหนักนะคุณเจอมาหนักคุณเจ็บมาเยอะ เนาะมีปัญหาเจอมรสุมชีวิตมากมายนะบางคนมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะบางคนมีปัญหาอืม ปัญหาชีวิตอะเออปัญหาเรื่องงานเนาะปัญหาเรื่อง ผู้คนรอบข้างนะคะ แต่ว่าดาบอะไพ่ทุกๆอย่างมันมีหนึ่งถึงสิบใช่ไหมอันนี้คุณรับมาแบบสิบแล้วนะคะถ้าคุณเจ็บป่วยอยู่ต่อจากนี้เหมือนคุณจะรู้หรือทำการรักษาหรือมีวิธีขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาทุกๆอย่างให้มันคลี่คลายหลังจากนี้ชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะคะคุณจะได้พลิกฟื้นชีวิตของคุณกำลังจะได้เกิดใหม่นะคะ เกิดใหม่ไปเจอเจอกับสิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะ ช่วงนี้อาจบางคนอาจปวดหลังเจ็บหลังอุ้ยจริงด้วยโหคุณไพ่จบคุณเป็นเดอะซัน ชีวิตของคุณจะรุ่งโรจน์โชติช่วงสว่างไสวชัดเจนอุปสรรคปัญหาต่างๆจะคลี่คลายนะคะ ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่ทาโร่แล้วนะคะ ความโดดเด่นความโดดเด่นความมีชื่อเสียงนะคะถ้าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับ สื่อออนไลน์ คุณจะเป็นที่โด่งดังมีคนรู้จักนะคะสายงานที่คุณทำอยู่นะคะจะเป็นที่รู้จักเป็นที่ชัดเจนอะไรที่มันเคยมืดเคยหาทางออกไม่เจอหลังจากนี้ชีวิตของคุณจะประสบพบเจอกับความสุขเนาะการงานได้เติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะการเงินเนาะมีกินมีใช้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ที่กำลังจะเข้ามาโอ้โหมีทั้ง The Sun มีทั้ง Ten of Pentacles นะคะ สุขภาพเนาะใครที่เจ็บป่วยอยู่จะเจอเจอวิธีรักษาจะหายจะดีขึ้นนะคะงานดีเงินดีความรักดีเนาะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะขอให้คุณ เขาเรียกว่า อืมเจอเจอกับความสุขความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้หาทางออกหาทางแก้ไขกับชีวิตไปได้ด้วยดีนะคะราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนาะเราดีใจด้วยเนาะใบไพ่สุดท้ายของคุณเป็น The Sun เลยนะคะการได้มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะคะวันนี้เราขอบคุณมากๆนะคะทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ยังรอเราอยู่เนาะเราขอบคุณมากๆจริงๆนะคะใครเพิ่งเข้ามารับชมใหม่เรารบกวนเนาะกดติดตามให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับช่องนะคะใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะรายละเอียดเราทิ้งเอาไว้ที่ใต้คลิปให้นะคะรายละเอียดค่าครูเนาะวันนี้เราขอบคุณมากๆค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ